ต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการค่ะจะนำลูกยางหมายเลขประจำหลักอุปกรณ์ออกรางวัล หลักที่หนึ่ง หลักที่สอง หลักที่สาม หลักที่สี่ หลักที่ห้า และหลักที่หกค่ะ เข้าใส่ในภาชนะพลาสติกทรงกลมนะคะ จากนั้นเจ้าหน้าที่จะหมุนภาชนะให้ลูกยางหมายเลขคละกันเพื่อให้ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาครั้งละหนึ่งหลักค่ะว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักใดออกรางวัลเลขหน้าสามตัวสองครั้งเงินรางวัลรางวัลละ สี่พัน บาทค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สอง อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่ง อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หก จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่งหลักที่สองหลักที่หก ออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่ง โดยเจ้าหน้าที่จะหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลให้ลูกบอลหมายเลขคละกันเมื่อท่านประธานกรรมการเห็นว่าคละกันดีแล้วจะกดออกสัญญาณเพื่อให้กรรมการออกรางวัลยกคันยกเปิดช่องให้ลูกบอลหมายเลขตกลงที่รองรับด้านหน้าและเจ้าหน้าที่จะนำลูกบอลที่ได้มาเปิดตลับทึบแสงเพื่อแสดงหมายเลขต่อไปค่ะ พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่ง รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่งเลขที่ออก หนึ่ง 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 หนึ่งฝ่ายครั้งนะคะรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่งเลขที่ออกหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง ต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่ค่ะว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักใดออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองค่ะครั้งสุดท้าย จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สอง อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่ง อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ห้า จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่งหลักที่สองหลักที่ห้าออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สอง พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สอง รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองเลขที่ออก เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หนึ่ง สี่ไฟครั้งนะคะรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองเลขที่ออกเก้า หนึ่ง สี่ รางวัลเลขหน้าสามตัวออกไปครบแล้วนะคะต่อไปจะทำการออกรางวัลเลขท้ายสามตัวสองครั้งเงินรางวัลรางวัลละ สี่พัน บาทค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สี่ อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หก อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ห้า จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สี่หลักที่ห้าหลักที่หก ออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่ง พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่ง รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งเลขที่ออก หก เก้า แปด หก เก้า แปด ไฟครั้งนะคะ รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งเลขที่ออกหก เก้า แปด ต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการค่ะจะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่ว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักใดนะคะออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้ายค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สอง อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สาม อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สี่ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สองหลักที่สามหลักที่สี่ออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สอง พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สอง รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สอง เลขที่ออก สอง เก้า ศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ไฟครั้งนะคะ รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองเลขที่ออกสอง เก้า ศูนย์ รางวัลเลขท้ายสามตัวออกไปครบแล้วค่ะ ต่อไปนะคะจะทำการออกรางวัลเลขท้ายสองตัวค่ะหนึ่งครั้งเงินรางวัลรางวัลละ สองพัน บาท จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สาม อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่งจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่งและหลักที่สามออกรางวัลเลขท้ายสองตัวนะคะโดยผู้ที่จะทำหน้าที่ออกรางวัลเลขท้ายสองตัวหลักหน่วยคือ ผู้แทนสำนักงานตำรวจแห่งชาติพันตำรวจเอกศิริกุลบุญอิ่งค่ะรองผู้บังคับการสำนักงานเลขานุการตำรวจแห่งชาติค่ะ และหลักสิบคือ นางสาวรัชดาพรศรีมาเงินนะคะ รองผู้อำนวยการ ขออภัยค่ะ และหลักสิบคือนะคะนายพงษ์พันธ์จงรักค่ะรองผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรค่ะ พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้ายสองตัว รางวัลเลขท้ายสองตัว งวดวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกเลขที่ออก เก้า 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 ไฟครั้งนะคะ รางวัลเลขท้ายสองตัวงวดวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกเลขที่ออกเก้า เก้า รางวัลเลขหน้าสามตัวรางวัลเลขท้ายสามตัวและรางวัลเลขท้ายสองตัวออกไปครบแล้วนะคะ ต่อไปจะทำการออกรางวัลที่หนึ่งค่ะเงินรางวัลรางวัลละหกล้านบาทรางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งมีสองรางวัลเงินรางวัลรางวัลละหนึ่งแสนบาทค่ะ พร้อมแล้วจะออกรางวัลที่หนึ่ง ขณะนี้นะคะลูกบอลหมายเลขทั้งหกหลักค่ะตกลงที่รองรับเรียบร้อยแล้วนะคะจากนั้นเจ้าหน้าที่จะนำภาชนะโปร่งใส ไปรับลูกบอลหมายเลขจากท่านประธานกรรมการค่ะ
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจำหน่ายสลากดิจิทัลในราคาไม่เกิน แปดสิบ บาท ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังเพียงช่องทางเดียวเท่านั้น สำหรับการจำหน่ายสลากเกินราคาและการซื้อสลากผ่านแพลตฟอร์มเอกชนในราคาเกิน แปดสิบ บาท หรือมีการคิดค่าบริการเพิ่มเติมกว่า แปดสิบ บาท ถือเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายและสนับสนุนให้มีการขายสลากเกินราคาอีกด้วยครับ
เมื่อได้ลูกบอลครบทั้งหกลูกแล้วนะคะท่านประธานกรรมการจะนำลูกบอลไปใส่รวมไว้ในอุปกรณ์ออกรางวัลเปล่าซึ่งแยกไว้ต่างหากค่ะและเจ้าหน้าที่จะหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลให้ลูกบอลหมายเลขคละกันค่ะ ต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการค่ะซึ่งวันนี้นะคะได้รับเกียรติจาก นางนฤณีด่านชัยวิจิตรค่ะประธานผู้พิพากษาสมทบศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ จะทำการเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาครั้งละหนึ่งหลักค่ะว่าจะให้กรรมการออกรางวัลในหลักใดนะคะเสี่ยงลูกบอลหมายเลขเรียงลำดับก่อนหลังแล้วนำลูกบอลหมายเลขที่ได้ไปไว้ในหลักของตนเองค่ะ ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาแล้วค่ะ ได้หมายเลขสองกรรมการออกรางวัลประจำหลักหมื่นค่ะ พลตำรวจตรีหญิงวัลภาศิริรักษ์ค่ะรองผู้บัญชาการสำนักงานงบประมาณและการเงินสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับแรกค่ะ ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่ค่ะ ได้หมายเลขหก กรรมการออกรางวัลประจำหลักหน่วยนะคะผู้แทนกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยค่ะ นางยานาทิพย์กาลดิตค่ะเจ้าพนักงานปกครองชำนาญการพิเศษส่วนอำนวยความเป็นธรรมสำนักการสอบสวนและนิติการนะคะจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับต่อไป ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่ค่ะ ได้หมายเลขสี่ กรรมการออกรางวัลประจำหลักร้อยนะคะ ผู้แทนกระทรวงการคลังค่ะนางสาวสุภาพรพานิชวงศ์นะคะผู้เชี่ยวชาญด้านพัฒนาระบบบริหารกลุ่มพัฒนาระบบบริหารกรมบัญชีกลางจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับต่อไป ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่ค่ะ ได้หมายเลขสามค่ะกรรมการออกรางวัลประจำหลักพันนะคะผู้แทนสำนักงานตำรวจแห่งชาติพันตำรวจเอกศิริกุลบุญอิ่งรองผู้บังคับการสำนักงานเลขานุการตำรวจแห่งชาติจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับต่อไป ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่ค่ะ ได้หมายเลขห้า กรรมการออกรางวัลประจำหลักสิบค่ะ นางสาวรัชดาพรเสมาเงินนะคะรองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารผลิตภัณฑ์และการตลาดลูกค้ารายย่อยและองค์กรชุมชนธนาคารออมสินจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับต่อไปค่ะ และหมายเลขสุดท้ายนะคะ หมายเลขหนึ่งค่ะกรรมการออกรางวัลประจำหลักแสนนะคะนายพงษ์พันธ์จงรักรองผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรจะเปิดช่องให้ลูกบอลตกลงเป็นท่านสุดท้ายค่ะ เมื่อกรรมการออกรางวัลทั้งหกท่านนะคะเสี่ยงลูกบอลครบแล้วค่ะ ต่อไป เจ้าหน้าที่จะเปิดฝาตลับทึบแสงที่บรรจุลูกบอลหมายเลขไว้ภายในเพื่อแสดงให้ประชาชนผู้เข้าชมการออกรางวัลได้ทราบพร้อมกันทั้งหกหลักค่ะ รางวัลที่หนึ่งงวดวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก เลขที่ออก ศูนย์แปดเจ็ด เก้าศูนย์เจ็ด ศูนย์แปดเจ็ด เก้าศูนย์เจ็ด ไฟครั้งนะคะ รางวัลที่หนึ่งงวดวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกเลขที่ออกศูนย์แปดเจ็ด เก้าศูนย์เจ็ดโดยที่รางวัลที่หนึ่งค่ะมีรางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งจำนวนสองรางวัลเลขที่ถูกรางวัลคือศูนย์แปดเจ็ด เก้าศูนย์หก ศูนย์แปดเจ็ด เก้าศูนย์หกและศูนย์แปดเจ็ด เก้าศูนย์แปด ศูนย์แปดเจ็ด เก้าศูนย์แปด